คลิปนี้เราจะมาเป็นเด็กวัดทำความดีหนึ่งวัน เพื่อขอขอบคุณผู้ติดตาม ห้าหมื่น คน ทั้ง TikTok หนึ่งหมื่น และในแอปแดงอีก สี่หมื่น ถึงจะขาดหนึ่งก็เถอะ แต่พอลงคลิปก็คน สี่หมื่นเลย และคลิปนี้เราเปิดให้ทุกคนได้ถาม คิว แอนด์ เอ กันมา อยากถามเลย ถามมาเลย ถามมาเลย เดี๋ยวไปทำคลิปแยกให้หนึ่งคลิปเลย ไป เราไปดูสรุปเรื่องราวของคลิปนี้กันดีกว่า สวัสดีตอนเช้านะทุกคน โอ้โห โคตรหนาวเลยวันนี้ เวลาก็ตีห้าครึ่งแล้ว เราจะไปเป็นเด็กวัดหนึ่งวันกัน ว้าว ครบหมื่นซับครับ เติมทำบุญครับ ตีโย พวกเราได้เริ่มเดินทางจากวัดในตูนไปยังหมู่บ้านในตูน ระยะทางประมาณ สี่กิโลที่เราจะเดินกันไป บนถนนดำในเวลา หกโมงเช้าที่ฝนเพิ่งตกมาด้วย อากาศหนาวจับใจเหลือเกิน ลืมแนะนำไปเลย พระท่านนี้ก็คือต้นเลน เป็นพี่ชายของน้องโฟก ซึ่งพวกเราสามคนก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นเอง และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ต้นเลนจะสึกแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสี่แยกในตูนแล้ว เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปเพื่อจะเดินทางไปยังซอยที่พวกเราอาศัยอยู่กันนั่นเอง ซึ่งก็เดินกันไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงบ้านพ่อแม่ของน้องโฟกและต้นเลนนั่นเอง
ไอ้พวกทำคลิปบ้างไหมเพื่อนโอ้
<laughs>
ทำทีนะเพื่อนอยากเลยคลิปไม่แล้ว
เอ้ย บอตามไม่ไม่ทำคลิปมาหน้าในมดมุกนะ มาถึงแล้วครับ ทางเข้าซอยที่เราอยู่กันนั่นเอง ไปครับไปกันต่อครับ คุ้นกันไหมที่ตรงนี้ ใช่แล้วมันก็คือคลองหน้าบ้านน้องโฟกนั่นเอง และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านน้องโฟกเป็นที่เรียบร้อย
อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวะคันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
อิติปิโสภะคะวา
และต่อไปก็เราจะเดินบาทกันในซอยกันต่อ เอาละครับเดินกันต่อครับ และขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่ช่วยผลักดันช่องเล็กๆช่องนึงให้มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยโหมีกำลังใจในการทำคลิปมากเลย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าช่องนี้มันจะมาถึงจุดนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยครับทุกคนขอบคุณมากครับ และสุดท้ายก็ไปบ้านของผมต่อ และนี่คือบ้านของผมครับ คุณแม่คุณย่าคุณใส่บาตรให้ครับ สาธุ ต่อไปก็เดินกลับวัดกันต่อครับ เราก็เดินกันเส้นทางเดิมเลย เส้นทางหลักที่มาตอนแรก ในที่สุดก็ถึงวัดทันทีปวดขา ขอขอบคุณผู้ติดตามในตอตอหนึ่งหมื่นคนและใน YouTube อีกเกือบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่หมื่น คนครับ
อืม
ขอบพระคุณครับ
อืมตำตำใช่ไหม
เอ
อื
อ
ม
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินบาทกันแล้วก็มากวาดหญ้าที่วัดกันทำความสะอาดวัดกัน